อันนี้เราลองใส่นะ เจ็ดสิบสอง สองจุดแปด นะครับ ปึ๊บ ใส่เข้าไป ใช้ได้ไหม ลองปิด สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้นะครับ เรามา unbox กระเป๋ากล้องสาย travel นะครับ เป็นของ เค แอนด์ เอฟ นะครับ ผมจำชื่อของเขาไม่ได้แล้วนะ ว่าเป็นกระเป๋ากล้องรุ่นอะไรนะ คือรุ่นมันจะยาวๆหน่อยนะครับ เดี๋ยวผมขึ้นไว้ให้แล้วกันนะครับ ก็เป็นกระเป๋ากล้องสาย travel นะ เป็นกระเป๋ากล้องสะพายข้างสายเดี่ยวนะครับ โอเค เดี๋ยวลองมา unbox กันเลยนะ ก็วันนี้แปลกหูแปลกตาหน่อยนะครับ มา unbox นอกสถานที่นะครับ ก็กล่องเขาก็ทำออกมาได้ค่อนข้างดี แล้วคือตอนแรกผมเข้าใจว่ามันจะใหญ่กว่านี้ มัน สิบสอง ลิตร ก็ประมาณนี้ก็ถือว่า อยู่ในระดับที่ใช้ได้นะ จริงๆผมมีกระเป๋ากล้องเนี่ย อยู่แล้วสองใบ ผมเชื่อว่าใครที่ถ่ายภาพเนี่ย คุณมีกระเป๋ากล้องเกินหนึ่งใบแน่นอนอ่ะ มันเป็น <laughs> ปัญหาของคนถ่ายภาพเหมือนกันนะ ซื้อมากระเป๋ากล้องบางทีเล็กไป หรือบางที option มันไม่ตอบโจทย์นะครับ อย่างผมผมมีสองใบ มีใบทำงานก็คือใบสะพายหลัง ไว้ใช้สำหรับทำงาน ซื้อมาไม่แพงมาก สี่ห้าร้อยนะ แล้วก็เสริม option มันนิดหน่อย ซื้อตีนตุ๊กแกอะไรมาใส่นะ แล้วก็กระเป๋ากล้อง travel ผมจะเป็น Manfrotto ตัว small travel อะไรสักอย่างเดี๋ยวผมเอามาเปรียบเทียบกันนะครับ แล้วก็บอกสาเหตุทำไมถึงซื้อตัวนี้นะ อันนี้ โอ้โห คือมันยัดมาเต็มกล่องพอดีเลยอะ ปึ๊บ อื้อหือ เฮ้ยใหญ่ใหญ่อยู่นะ เฮ้ยดูใหญ่อยู่ เฮ้ยดูดูดูโอเคเลยดูโอเคเลย เค เอ็น เอฟ หนึ่งสามศูนย์หกสอง วี วัน ตอนถ่ายรูปนะครับ ตัวนี้อยู่ตกใบแล้วประมาณพันถ้วน ซื้อจากจีนเนี่ยประมาณสักแปดร้อยเก้าสิบถูกกว่าร้อยหนึ่ง ผมซื้อที่ เค เอ็น เอฟ นี่แหละนะ ก็ราคา แพงกว่าร้อยหนึ่ง แต่ได้ของเร็วนะครับ จะเอาไว้ใช้ทำคลิปไว้ใช้ออกไปถ่ายคลิปเล่นข้างนอกเลยแหละ คือกระเป๋าที่ผมมีอ่ะมันใบมันเล็กกว่านี้ เดี๋ยวผมเอามาให้ดูนี่คือใบมันยาวขึ้นมาแบบ ประมาณหนึ่ง อืม ประมาณหนึ่ง กำลังเปรียบเทียบ เดี๋ยวเดี๋ยวขอลองแกะก่อนเลยนะครับ ก็ เอาข้างล่างมันมีที่แกะนะ โอเค มันเป็นเทปที่ดึงแหละ ดึงเป็นเทปเลยไม่ต้องตัดเลยครับ อ่า แกะออกมาปึ๊บ โอ้โห สวยงามนะครับ กันน้ำด้วยนะ ปึ๊บ โอ้ทำออกมาดูดีเลยอ่ะ มันเหมือนมันเป็นหนังนะ <laughs> เหมือนเป็นหนังเลย ข้างหลังตรงนี้เป็น คล้ายๆผ้าแบบ ผมไม่รู้เขาเรียกว่าอะไร คล้ายๆผ้ากำมะหยี่ไหม แล้วมีตีนตุ๊กแกตรงนี้ เปิดข้างหลังนี้ได้ อ่า เก็บของพวกจิปาถะนะ แล้วก็ตรงนี้เป็นทองเหลือง เปิดหัวขึ้นมาได้นะครับ ปึ๊บ เฮ้ย ชอบชอบ ผมอยากได้กระเป๋ากล้องสไตล์นี้มานานแล้ว อ่า ข้างในก็จะมีนี่ครับ เป็นสายคล้องซึ่งจำเป็นมาก นะครับ แล้วก็มีช่อง มีช่องตรงนี้สำหรับใส่พวก อุปกรณ์เสริมต่างๆนะ แต่ไม่ได้มีช่องเล็กๆนะ อืม ไว้ใส่ iPad ได้อ่ะแล้วก็ตรงนี้ก็เป็นช่องแบบมีมาให้สี่ช่องเลย แล้วก็ ทำมาได้ค่อนข้างดี ก็ถือว่าใหญ่อยู่เพราะว่าไอ้ตัวเก่าผมมันมีแค่สามช่อง คือมันพกเลนส์ไปได้เพิ่มอีก ตัวนี้จะพกเลนส์เพิ่มไปได้เพิ่มอีกตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็ค่อนข้างสูง ขึ้นมา ด้านข้างนี้ก็จะมี เค เอ็ม Backpack นะครับ เออ ดีดี อันนี้ปุ๊บก็ไม่สนใจผมตัดทิ้งเลย นะครับ อันนี้ก็ไม่ได้มีผลอะไรนะ ก็เก็บเอาไว้นะครับ น่าจะเป็น คู่มงคู่มือนะเนี่ย ก็เป็นคู่มือของเขาไป ไม่ได้มีผลอะไรเท่าไหร่นะ อ่า นี่ก็เดี๋ยวลองใส่สายคล้องนะครับ คือมันใหญ่กว่ากระเป๋าปกติ ที่ผมมีแล้วกันของผมมีเป็น Manfrotto นะ อืม Manfrotto ตัวนั้นก็เล็กกว่านี้ประมาณหนึ่งเดี๋ยวเอามาเทียบให้ดูนะครับ อันนี้ก็เป็นสายโอ้สายทองเหลืองสวย สวยเลยนะ ก็ติดกิฟเข้าไปนะครับ ก็อย่างนี้ปุ๊บ มาอย่างนี้ เอาทางที่มันซับนี่ลงข้างล่าง ปึ๊บ แล้วก็ติดเข้าไป อ่า อึ๊บ อ่า ดูดีครับ ดูดีเลยเนี่ย สุดยอด สุดยอด นะครับ ก็เดี๋ยว ลองดูกระเป๋าข้างๆที่ข้างๆมีอะไรบ้าง ข้างๆนี่เป็นที่ใส่น้ำได้ นะครับ ใส่น้ำใส่ของจิปาถะได้นะ ทางซ้ายทางขวาเหมือนกันเลย มีที่ใส่น้ำ ฝั่งละช่อง ซึ่งผมมองว่าไอ้ที่ใส่ตรงเนี้ย เดี๋ยวมันจะกลายเป็นถังขยะอันจิ๋ว มันจะเอาพวก เศษกระดงเศษกระดาษเนี่ยมายัดไว้ตรงนี้แหละนะ แต่ใส่ของจิปาถะได้ น้ำน่าจะได้ขวดเล็กขวดหนึ่งนะครับ โอเคเลยดูดีมากเลยนะ คือวัสดุภายนอกมันดูแบบ เรียบเนียนแล้วมันดูแบบเป็นหนังเป็นอะไรพวกเนี้ย
เอาละครับเดี๋ยวผมให้ดูภายในกระเป๋ากล้องแบบ close up กันชัดๆนิดนึงนะครับ อันนี้นะครับเดี๋ยวผมแกะออกมานะครับให้ดูกันข้างในนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ ตรงนี้นะครับข้างในก็เป็นตีนตุ๊กแกนะครับ แล้วก็มีช่องที่สามารถพับได้ เนี่ยสามารถพับได้อย่างนี้นะครับ อ่าก็มีทั้งหมดสี่ช่องนะครับ คือจะเป็นทั้งตัวกระเป๋าเลยคือขอบๆเนี่ยจะไม่มีช่องเลยนะ ก็เป็นสี่ช่องนี้เลยสำหรับใส่กล้องเลนส์แล้วก็พวกของจิปาถะได้นะครับ ส่วนมากก็จะเป็นกล้องติดเลนส์นะครับ ใส่กับ เนี่ยใส่ไปตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็เอาพวกเลนส์ตัวที่ไม่ได้ใหญ่มาก หรือเลนส์ไซส์ประมาณหนึ่งนะ ประมาณ normal normal นะครับ สามารถใส่นี้ได้นะครับ เพราะว่าเนี่ยเข้าไปเนี่ย มันได้มาแบบได้ทั้งมือเลยนะ อ่านะครับ ก็ใส่เลนส์ได้ตัวหนึ่งตรงนี้ แล้วก็เอากล้องกับเลนส์ที่ติดกัน ใส่เข้าไปอย่างนี้ได้เลยนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมลองใส่ตัวอย่างให้ดูนะครับ นี่นะครับเป็นเลนส์ไมกี้แปดห้านะครับโอเคผมใส่เข้าไป ใส่เข้าไปอย่างนี้นะครับ อยู่ในนี้แล้ว แล้วก็กล้องอันนี้ครับเป็น อาร์ หก ติดกับ ห้าสิบ หนึ่งจุดแปด ติดอะแดปเตอร์นะครับ นี่ใส่ไปได้อย่างนี้เลยนะครับ ปึ๊บ อาจจะใส่ไปในลักษณะอย่างนี้ นี่นะครับ ใส่แบบนี้ก็ใส่ได้เลยนะครับ แล้วก็ใส่พวกเลนส์ได้อีกตัวหนึ่ง แล้วก็ของจิปาถะนะครับได้อีกนะครับ โอเค อันนี้เป็นตัวอย่างนะครับ ถ้าใส่ในลักษณะจริงๆเนี่ยก็แนะนำว่าใส่เนี่ยใส่เลนส์ในลักษณะนี้ แล้วก็ใส่ตัวกล้องในลักษณะนี้นะ เพราะว่าพอสะพายจริงอ่ะ ถ้าใครที่ถนัดขวาเนี่ยก็หยิบกล้องมาถ่ายได้เลยนะครับ ก็จะง่ายกว่านะครับ โอเค อันนี้เป็นตัวอย่างให้ดูนะครับ อ่าต่อมานะครับ เดี๋ยวเรามาดูช่องอันต่อไปนะครับ ช่องอันต่อไปเนี่ยตรงนี้ข้างหลังนี้นะครับ ก็ไว้ใส่พวกแท็บเล็ตหรือพวกของจิปาถะได้อีกเหมือนกันนะครับ ในโฆษณาเนี่ยเขาแนะนำเป็นแท็บเล็ตได้อันหนึ่งนะ แล้วก็ใส่โน้ตบุ๊กเครื่องเล็กได้ ซึ่งโน้ตบุ๊กผมมองว่ามันน่าจะตึงๆไปหน่อยนะ ใส่พวกแท็บเล็ตสัก สิบเอ็ด นิ้ว iPad อะไรพวกนี้ผมว่าใส่ได้นะครับ ตรงนี้นะ สบายมากนะครับ ตรงนี้โอเค ต่อมานะครับก็จะมีเนี่ยช่องข้างหน้านี้เป็นตีตุ๊กแกนะครับ แกะออกมานะครับ เป็นช่องใส่นี่ผมใส่แบตไว้นะครับ มีสองช่องนะครับ แล้วก็มีช่องตรงนี้ข้างหน้าอีกอันหนึ่งนะครับ ใส่พวกแบตใส่พวก memory card อะไรพวกนี้ได้นะ แล้วก็มีซิปตรงนี้ เปิดออกมาอีกนะครับ คือฟังก์ชันข้างในก็มีอีกค่อนข้างเยอะนะครับ ผ้านี่มันจะเป็นผ้าแบบเนื้อมันๆนะ อ่า ก็ค่อนข้างดูดีนะครับ อ่า ดูดีมากนะครับ ทั้งกระเป๋านะครับ โอเค ก็ถือว่าโดยรวมเนี่ยราคาไม่แพงนะสำหรับกระเป๋าใบนี้นะครับ ข้างในก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ถือว่าใช้ได้นะ ให้ที่เก็บของมาได้ที่ค่อนข้างเยอะนะครับ ใส่ของได้ที่ค่อนข้างครบนะครับ
เออโอเคเลยเดี๋ยวผมลองไปเอาตัวที่ผมมีเนี่ยมาลองเปรียบเทียบดูแล้วเดี๋ยวลองใส่เลนส์กับกล้องเข้าไปให้ดูแล้วว่ามันใส่ได้ประมาณไหนนะแล้วเดี๋ยวบอกสาเหตุว่าทำไมผมถึงซื้อตัวนี้มาเพิ่มนะเอาจริงไว้ใช้ทำงานก็ได้เอาไว้ใช้ไปพกท่องเที่ยวเล่นข้างนอกก็ได้นะแต่เดี๋ยวต้องดูว่าใช้ในระยะยาวจะเป็นไงเพราะว่ามันเป็นสายเดี่ยวสายเดี่ยวเนี่ยมันจะพกของหนักไม่ค่อยดีนะถ้าคุณพกของไปถ่ายเยอะๆเนี่ยใช้เป็นสะพายเอาดีกว่านะเดี๋ยวผมหยิบตัวเก่าผมมาให้ดูนะครับเอาละครับอันนี้ก็เป็นตัวเก่าของผมกับอันนี้ตัวใหม่ ดูไม่ได้แบบว่าต่างกันขนาดนั้นนะ ดูเหมือนว่าขนาดจะค่อนข้างใกล้เคียงกัน เออพอมองเผินๆแล้วดูใกล้ๆเคียงกันนะแต่ช่องข้างในอ่ะไอตัวเนี้ยกว้างกว่านะครับแล้วก็สูงกว่านิดนึงนะอ่ะอย่างของตัวเก่าผมเนี่ยอ่ะอย่าง Canon อาร์ หก อ่ะนี่ Canon อาร์ หก ไมกี้แปดห้า หนึ่งจุดแปด แล้วก็นี่เป็น สิบหก สองจุดแปด มันจะมีช่องเล็กๆใส่ได้ช่องเดียวเลยแต่ข้างในตัวนี้ดูแบบว่าดูอลังการกว่าช่องเชิงอะไรเยอะกว่าเยอะเลยนะก็ไม่แปลกราคานี่แพงกว่า พันห้า แพงกว่าเป็นเท่าตัวนะครับ แล้วก็ ผมว่าจะมีพวก power bank อะไรพกกับใส่โทรศัพท์ใส่เป๋าตังค์อะไรพวกนั้นนะก็จะใส่ในกระเป๋านี้เลยนะครับ อันนี้อยากจะมาลองดูว่า มันจะใส่ได้ขนาดไหน คือมันมีช่องให้เพิ่มอีกช่องหนึ่ง คือตัวนี้มันมีพวกช่องจิปาถะมีซิปมีอะไรอะ ข้างในค่อนข้างเยอะ นะพวกวงแบตอะไรพวกเนี้ย ไพ่นี่ก็ใส่ ในช่องตรงนี้ได้ใช่ไหม แต่ว่าไอ้พวกของจิปาถะผมไม่ได้ เน้นมาก ผมอยากจะมาลองดูว่ามันจะใส่ เจ็ดสิบ สองร้อย สองจุดแปด ได้ไหม คือตัวนี้นี่นะครับ แบบที่ติดอะแดปเตอร์ เพราะว่า พอมาใช้ อาร์ หก แล้วเนี่ย ก็ใช้ติดอะแดปเตอร์ คืออ่ะ ไอตัวเนี้ย <laughs> มันใส่ไม่ได้ ขนาดไม่ติดอะแดปเตอร์ยังใส่ไม่ค่อยจะเข้าเลย อ่า ฉะนั้นถ้ามันสูงขึ้นมาอีกหน่อยเนี่ย ผมก็อยากให้มันใส่ได้นะครับ แล้วถ้ามันติดกับกล้องได้แล้วใส่ยัดเข้าไปได้เลยเนี่ย ถือว่าดีมากเลย อันนี้เราลองใส่นะ เจ็ดสิบสอง สองจุดแปด นะครับ ปึ๊บ ใส่เข้าไป ใช้ได้ไหม ลองปิด โอ้ ถ้ายัดจริงๆได้ครับ ยัดจริงๆได้ แต่ว่าไม่สามารถใส่คู่กับแบบติดตัว body ได้ลงไปนะ ใส่ไม่ได้ ซึ่งจริงๆก็ไม่ควรอยู่แล้วนะ ถ้าใช้กระเป๋าพวกเนี้ย เอ้ย แต่ใส่ติดอะแดปเตอร์ได้ถือว่า คุ้มขึ้นมาแล้วดีแล้ว แต่ใส่ปุ๊บน้ำหนักมาเลยนะครับ โอเคอ่ะ ถือว่าอันนี้ใส่ได้ติดอะแดปเตอร์ด้วยนะ โอเค ยัดเข้าไปฝั่งหนึ่ง ปึ๊บ ยัดเข้ามาปุ๊บเนี่ยเห็นไหมมันจะนูนขึ้นมานะครับ แล้วก็พวกข้างในมีซองกันชื้นด้วย อันนี้ไม่ใช้แล้ว สิบหก สองจุดแปด อันจริง สิบหก นี่มันเป็นเลนส์ที่ตัวเล็กมากๆนะ เหมาะสำหรับ travel ท่องเที่ยวมาก ไอ้ตระกูล R เนี่ยผมชอบพวก ห้าสิบ กับ สิบหก พวกนี้มากเลย มันตัวเล็กน่ารักมากนะครับ โอเค ก็อาจจะใช้แบบว่า มันจะมีตัวกระเป๋าที่มันสามารถหักได้ข้างใน มันมีตัวหัก เนี่ยมันจะมีตัวหักได้ เราก็ใช้ตัวหักช่วยเอา ใส่สิบหกลงไป แล้วก็พับ ใส่ อาร์ หก กับไมกี้แปดห้า พับลงไปตรงกลางเลย ปึ๊บ แล้วก็มีช่องว่างไว้สำหรับใส่ไอ้นี่ได้อีกอันหนึ่งก็คือพวก power bank โทรศัพท์มือถือ ยัดเข้าไปตรงนี้ได้นะครับ โอเค แล้วก็ ลองฟิตกระเป๋าดู ปึ๊บ โอ้ ใส่ได้ครับ แต่สายต้องปรับยาวหน่อย สายมันสั้นไหมนะ โอเค ปึ๊บ อ่ารู้สึกโอเคขึ้นเยอะเลย นะครับ แต่ว่าถ้าจะใส่ของหนักขนาดนี้เยอะขนาดนี้ก็ต้องไปลองใช้งานจริงว่าเป็นไงบ้าง เพราะว่าสายเดี่ยวที่ผมบอกนะ มันค่อนข้างที่จะหนัก แต่พอมาใส่ เจ็ดสิบสองร้อย แบบติดอะแดปเตอร์ได้เนี่ย ก็ง่ายสำหรับผมหน่อย จริงๆ เอาอะแดปเตอร์ติดอยู่ที่ body ก็ได้ แต่ว่ามันจะ ยื่นนิดนึงนะ เวลาใส่กับพวก กระเป๋าแบบเนี้ย พอถ้ามันไม่มีอะแดปเตอร์เนี่ย มันยัดลงไปได้เลยไง แต่พอมีอะแดปเตอร์ มันยื่นมาหน่อยแล้วพื้นที่มันหายไปนะ เออแต่ถือว่าโอเคครับ ก็เป็นประมาณนี้แล้วนะสำหรับ unbox เจ้ากระเป๋ากล้อง เค แอนด์ เอฟ นะครับ แต่ตัวนี้มันจะมีข้อสังเกตอยู่อย่างหนึ่งคือด้วยราคาที่ไม่สูงมากแล้วมันกันน้ำแล้วทำมาดูสวยเลยนะ มันก็จะไม่มีที่ใส่ขาตั้งกล้องมาให้อย่างของ Manfrotto เนี่ย ตัวเนี้ยข้างล่างเนี่ย มันติดขาตั้งกล้องตัวเล็กได้ แล้วก็ที่ใส่น้ำอะไรพวกเนี้ย ดูฟังก์ชันที่เขาให้มาดิเขาให้มาแบบแบบเนี้ยค่อนข้างโอเคเลยแต่ตัวนี้ ก็ไม่เหมาะสำหรับพวกขาตั้งกล้องไปเพราะขาตั้งกล้องยัดเข้าไปในนี้ก็ยัดไม่ได้นะครับ ก็ยัดก็ยัดได้พวกไม้ตัวเล็กๆข้างๆพวกนี้ได้ นะครับ ก็เป็นประมาณนี้นะครับ ก็เป็นกระเป๋ากล้องตัวหนึ่งที่สาย travel และสายถ่ายเล่นไม่ได้จริงจังอะไรมากนะครับ ก็ใช้งานได้ผมว่าโอเคเลยนะ ราคาไม่แพงนะโอ้ทำออกมาได้ค่อนข้างสวยนะครับ อืมดูพรีเมียมนะ ดูสีออกส้ม สีน้ำเงิน แล้วก็มีทองผสมเข้ามานะครับ ดูดีเลยนะครับ ก็สำหรับใครที่สนใจนะ ผมแปะลิงก์ไว้ทางด้านล่างคลิปนี้นะครับ ปัจจุบันนี้ยังเป็นร้านโฟร์ฟุกอยู่นะครับ ก็สามารถไปซื้อได้ในราคาที่ถูกลงมาอีกนะครับ ก็ลองดูกันนะครับ ก็คลิปนี้นะผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม คลิปหน้าเป็นคลิปอะไรฝากติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ